การที่เราออกไปนอกบ้านเราจะเจอแสงแดด แสงแดดจะทำให้ผิวของเราสูญเสียคอลลาเจนมากเป็นพิเศษ แน่นอนว่าออกไปนอกบ้านก็ต้องเจอกับฝุ่นควันมลภาวะต่างๆนะคะ แน่นอนเราจะต้องสูญเสียคอลลาเจนมากเป็นธรรมดาอยู่แล้ว วันนี้แอนมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ Colly-J Collagen นะคะ ตัวนี้นะคะ 1 กล่องนะคะ จะมีอย่างนี้ค่ะ 10 ซองนะคะ น้องเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะแอนชงดื่มทุกเช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชงกันดูนะคะ น้องเขาละลายง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ สามารถชงกับน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติได้นะคะ นี่ค่ะ ชงแป๊บเดียวละลายแล้วนะคะ คือตัวนี้นะคะ ทานเราไม่ต้อง กลัวอ้วนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขา 0% ค่ะ แล้วก็ รสชาติของเขานะคะ ออกเปรี้ยวๆ กลิ่นผลไม้นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อต่างๆนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ตัวนี้นะคะ เขา มีขายทั่วประเทศไทยเลยค่ะ สามารถทักตัวแทนจำหน่ายได้นะคะ ตัวนี้มีส่งต่างประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนหรือว่าใครสนใจก็ลองทักที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ คอลลี่เจ คอลลาเจนค่ะ